เหี้ยเนี่ยหัวเขียวเลย
โอ้โหกูจะแตกไอ้เหี้ยขอร้องไอ้สัส ไอ้บอลเปลี่ยนสีเขียวกูเหลือเขียวเลยให้มันนะ
เขียวปอนปอนเปลี่ยนเขียวเขียวแรก
ไอ้เหี้ยมาเข้ามานี้กูยังเสียงได้ยินเสียงลมไปปอน
เขียวสี
โอ้
ไอ้เหี้ยพวกมึงเป็นใครวะไอ้สัตว์แม่งไม่ต่างกันเลยอ่ะ
เหี้ยหมู มัน
เออ test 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 เออ test เสียงมา
เฮ้ยเฮ้ยมันตัวทำ
เฮ้ยใครลงไปวะ
เฮ้ยเชี่ยอะไรอะเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยของแพงของแพง
เฮ้ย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 
โอ้ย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 อะไรตู้อ่ะ
เฮ้ย ช่วย
อีกี
รถเข็นอยู่ไหนเอารถเข็นมาก่อน
อีกี
เอา ยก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 ใส่วางไว้วางไว้วางไว้
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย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 
อืม
เอา ไอ้ยาอย่าเพิ่งแตก
ก็ไปฟังไอเพียวอธิบายเดี๋ยวกูดู
มันหยิบ
ไอปอนปอนไม่ว่ายังไงมึงจะไปตรงนู้นกับกูนะ ที่เดิม
เสียงไอ้บอลโคตรลั่นอ่ะ
เออเสียง
ไอ้ปอมมึงปิดมึงปิดพัดลมนี่
เฮ้ยนี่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  เฮ้ยเสียง
อ่า
เฮ้ย
เสียงกระโดด
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยตัว
ตัวตัว
ตัวกู
เฮ้ยผีผี
ตัวอะไร
ไอตัวเหี้ยอะไร
เอเลี่ยน
ตัวตัวตัวไอ้สัตว์
เฮ้ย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  ไอ้ไอ้มนไอ้มนไอ้มนรอกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอ
ไอ้มนไอ้มนไอ้ ไอ้มน
คุณคิดว่า คนที่จะคนที่คนเก็บขยะขายมาฝากเงินคิดว่าจะฝากเท่าไหร่กันคะ หนึ่งพัน ห้าร้อย
เราไปไหนต่อมา
นี่กูบอกแล้วให้เอาหัวใส่ถาด
เฮ้ยกูกูกูได้เพชรกูได้เพชรมาเอาเอา
เฮ้ยเอา
เอาเอา
เอ้ย
ขนม
อันนี้ ร้านอัปเกรด
ฮิว
health upgrade อุ้ยอันนี้เป็นอัปเกรด อันนี้อะไร Explosive
Shockwave grenade โอ้ระเบิด
ชาร์จโดน shockwave โอ้ย
ไม่คือ ไม่คือมัน
เอาเฮ้ยเฮ้ยขโมยก่อน
ขโมยคนอะไรอย่างงี้มันก็เสียสองพันดิ
โอ้ย
อะไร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 
ไปแล้ว
เออ อันนี้หัวใคร
ไอ้เหี้ยซื้อของไม่จ่ายตังค์ไอ้สัตว์
หัวใครไว้ขวายโขงแม่งเลยสัส โง่ไอ้เหี้ย
อันนี้คืออันนี้คือ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไอ้การ์ดกูเจอไอ้การ์ด
ไหนกัน
ไอ้การ์ดเดี๋ยวอย่าเดามามาไอ้การ์ด
ไอ้การไม่เนียนจัด
เฮ้ย
ผีเด็ก
คนสี่พันห้าสี่พันห้าสัตว์สี่พันห้าทุกคน
เฮ้ย
เดินไปเดินไปเดินไป
โอ๊ยโอ๊ยใครชนไอ้เหี้ย
ไอ้มน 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 ไอ้มน
ยกยกมาดิยกมาดิ
โอ้ยโอ้ยผีมา ผีมาโอ้ย ช่วยด้วย
ยกยกขึ้นหน่อยดิฮัลโหล
เฮ้ยอะไรอะไร
ไม่ยกไม่ยก
ช่วยจะ
อุ้ยไอ้ไอ้
ไอ้จุดที่อะไร
เฮ้ย
เอ้ย
เอา
ผีมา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของของเสียของเสียของเสียยกก่อนไอ้เนี่ยไอ้